สวัสดีครับท่านผู้ชมและก็ผู้ติดตามของผมสุผู้สุคนครับ เอา เลื่อยโซ่หรือเลื่อยยนต์นับว่ามีความสำคัญครับในชีวิตประจำวัน เฮาสิไปใช้เลื่อยจะอีแขหรือเลื่อยมือนี่ตัดไม้ตัดไหล ยามเผาถ่านหยังกะซ่างคือสิบ่ไหวครับซุมื้อนี้นะครับเอาที่นี่การใช้เลื่อยโซ่นี่มันก็มีปัญหาเฮาบ่รู้จักได้ครับว่าต้นไม้นี่ มันมีตะปูหรือบ่ มีเหล็กบ่นะครับเฮาเลื่อยไปแล้วมันถึกเหล็กเฮาสิ มีวิธีในการลับคมนะครับลับฟันของเลื่อยโซ่จังไดครับนี่เบิ่งตัวอย่างครับนี่ นี่ครับ นี่ เลื่อยโซ่มันถืกครับถืกเหล็ก นี่ครับ นี่ครับนี่ นะครับ เอาเฮาสิลับจังไดนี่ครับหม่องถืกมันครับนี่ เห็นบ่ครับปลายตู้เลยครับนี่ เบิ่งครับ นี่ครับนี่เห็นบ่นี่ นี่ครับนี่นี่ นี่ครับ นี่ครับนี่ นี่ครับเห็นบ่ครับนี่ นี่ หนึ่ง พี่ครับ แม่นเบิดเลยครับทั้งนี้ พี่มฮอดพี่ครับพี่ นะเอา วิธีเฮ็ดเด้อครับเด้อบาดนี้ผมสิบอก ตอนแรกลับก่อนครับเฮาลับเอาคมก่อนนะครับเบิ่ง นะครับลับเอาคมก่อนครับ นี่ครับ นี่ ลับเอาคมก่อนให้ลับคมไปตามความเฉียงของฟันนะครับเด้อ ให้ยกขึ้น ครับห้ามถูไปถูมา ห้ามถูไปถูมาสิครับเวลาลับ คม ฟัน เลื่อยโซ่ครับห้ามถูไปถูมาให้ไปทางเดียวให้ไปทางหน้าทางเดียวครับ เบิ่งครับ นี่ครับนี่ นะครับ บ่ต้องกดแห้งนะครับ นิดเดียว ให้ดันขึ้นมาทั้งเทิงครับอย่ากดทั้งใต้ให้ดันขึ้นมาทั้งเทิง นี่ครับนี่ ครับ เขาก็บ่ายเบิ่งครับ ท่านในคมก็อีนี่อีก นะครับ แล้วก็ตะไบนะครับเขาเอิ้นตะไบหางหนูนี่ตะไบกลมนี่ ให้เฮาเลื่อนให้เฮาหมุนตลอดนะครับเวลาลับคมครับ บ่แม่นเอาแตะข้างเดียวนะครับให้หมุนใส่ไปเรื่อยๆ คมมันสิเบิด เสมอกันไปครับ ครับ ครับ นั่นครับ เอาบานวิธีเอานี่ครับ บานนี่ นี่ครับนี่ วิธีเอาปลายคมมันน่ะ นี่ครับนี่ ที่มันถืกน่ะ นี่ครับ ที่มันถืกเหล็กนี่ เนี่ย ปลายคมที่มันถืกเหล็กนี่ ให้เฮาเอาตะไบสามเหลี่ยมครับนี่ นะครับ ตะไบสามเหลี่ยมนะครับ ถูครับบาดนี้ ถูเอาคมครับบาดนี้ นี่ครับ ให้มันได้มุมแหลมคือเก่าครับ นั่นเห็นบ่ครับ เบิ่งตัวนี้ เอาเบิ่งครับอันนี้ นี่เห็นบ่ครับนี่ แหลมแล้วครับอันนี้ นั่น แหลมคือเก่าแล้ว คือจั่งเฮามาซื้อมาตอนแรกครับนี่ เห็นบ่ครับ นั่นครับ แหลมแล้วครับ ปลายบ่โค้งมน แหลมปี๊ดเลยครับนี่ตัวหนึ่ง นี่ครับ นี่ นี่ มันสิเสมือนใหม่ มันสิคมตลอดครับ นี่คือวิธีนะแก้ปัญหาลับคมนะครับ ลับฟันเลื่อยโซ่ให้มันคือเก่า ให้มันเข้าได้คือเก่านะครับ วิธีเฮ็ดเด้อครับเด้อ จากนั้นเราก็เลื่อนหาอีก มันถืกอยู่หม่องใด นี่หม่องหนึ่งครับนี่ นี่ครับหม่องหนึ่ง นี่ นี่ครับ เอาจั่งซั่นละ เอาเทคนิคไปใส่เด้อครับเด้อ ตอนแรกเอาตะไบกลม เอาคมก่อน ต่อมาตะไบสามเหลี่ยม แต่งคมให้มันได้ 45 คือเก่านะครับ อย่าให้ฟันของมันนี่มนโค้งนะครับ มันสิบ่เข้าครับ เสียเวลา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ